แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ชมรมสื่อมวลชนจังหวัดแพร่ขอบคุณผู้มาร่วมงานวันนักข่าว 5 มีนา ที่หลายคนชมว่าจัดยิ่งใหญ่ค่ะ เมื่อเวลา 19:30 น.วันที่ 5 มีนาคม ที่ไร่ท้อฝัน ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นายคุณากร คชหิรัญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดงานวันนักข่าว 5 มีนา ของชมรมสื่อมวลชนจังหวัดแพร่ โดยมีนางสาวจิรพร สิริทิชากร ประธานชมรมสื่อมวลชนจังหวัดแพร่กล่าวขอบคุณผู้ร่วมงานทุกท่าน ด้วยแขกผู้มีเกียรติ อาทิ นางละวาดออน ศรีวัฒนะ รองแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ นายอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ นายกอบจ.แพร่ นายเอกชัย วงศ์วรกุล ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ดร.วัฒนศิริรัตน์ กันตยานมุนี นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดแพร่ พลตำรวจตรีพงษ์ศักดิ์ คำใจสู้ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ นายแพทย์วิชิน โชติปฏิเวชกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพร่ พันเอกเทพฤทธิ์ เรือนคำ รองผู้อำนวยการกอรมน.จังหวัดแพร่ฝ่ายทหาร นายอัครวัฒน์ เทียนนิธิกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ และแขกผู้มีเกียรติหลายท่านร่วมกล่าวอวยพรค่ะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ชมรมจัดขึ้นเพื่อให้ส่วนราชการ องค์กรท้องถิ่น เจ้าของกิจการ พ่อค้า ประชาชนในจังหวัดแพร่ ร่วมพบปะสังสรรค์กับสมาชิกชมรม โดยมีวงดนตรีนิวขุนแผนมิวสิกให้ทุกท่านสนุกสนานและร่วมเต้นรำวง โดยวัตถุประสงค์ในการจัดงานเนื่องจากวันนักข่าว ซึ่งถือกำเนิดมาจากวันที่นักข่าวรุ่นบุกเบิกหลายท่านในประเทศไทย ได้ร่วมชุมนุมกันก่อตั้งสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยขึ้น เมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปี พ.ศ. 2498 ดังนั้นวันที่ 5 มีนาคมของทุกปี จึงเป็นวันสำคัญของสื่อมวลชน ซึ่งทางชมรมสื่อมวลชนจังหวัดแพร่จึงได้จัดงานวันนักข่าวขึ้นค่ะ
คุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดแป้ไว้เป็นอย่างสูงนะเจ้าเนาะ ตี้หื้อเกียรติกับตางชมรมนะเจ้าในวันนี้ และลำดับต่อไปเจ้าก็คงจะเป็น
จนถึงหัวหน้าส่วนราชการและผู้มีเกียรติทุกๆ ท่านนะครับ ก็วันนี้อย่างตี้เฮาทราบนั่นนะครับ เป็นวันนักข่าวนะครับ ก็เป็นตี้น่ายินดีตี้นักข่าวรุ่นเก่าก็ได้มาจ้วยงานนักนะครับ ซึ่งก็ทำหื้องานได้ดีขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนักข่าวรุ่นเก่าทั้งหลายตี้จะได้มาจ้วยงานตางชมรมนะครับ ก็สำหรับผมเองก็ต้อง ในนามของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเขาก็จะได้รับมาปฏิบัติทั้งหลาย ก็ต้องขอขอบคุณไว้ ณ ที่นี้ด้วยเน้อนะครับ มีอะหยังก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับ บ่ว่าจะเป็น อบจ. เทศบาล หรือว่า อบต. ต่างๆ นะครับ แป้นี่ก็ต้องชื่นชมครับ ใจดี วันนี้ผมก็ยังบ่ได้เสียตังค์ แต่นี่กินก่อนจ่ายทีหลัง ฮะ ต้องมีอะหยังจะได้ช่วยสนับสนุนทั้งชมรมนักข่าวของจังหวัดแป้ ชมรมสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ เพราะว่าเปิ้นก็ได้ทำงานโดยเป็นสิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกๆ ท่านจงมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีครอบครัวที่เป็นสุข มีลูกมีหลานที่เป็นคนดี ท่านคิดประสงค์จำนงสิ่งใดหมาย ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการทุกท่านด้วยเทอญ
เจ้า ขอบพระคุณเจ้า ขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกับท่านตวยนะเจ้า วันนี้ท่านก็เป็นนายแบบเสื้อมะฮ่อมนะเจ้า วันนี้ก็คงจะเป็นตัวแทนนะเจ้า ของภาคเอกชนรวมถึงหอการค้าตวย ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณเอกชัย วงศ์วรกุลนะเจ้า ได้เป็นตัวแทนของภาคเอกชนนะเจ้า ตึงหมดนะเจ้า ได้ขึ้นมากล่าวในโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญเจ้า
ค้า สภาอุตสาหกรรม สภาวัฒนธรรม สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็องค์กรเอกชนอื่นๆ นะครับ ที่ผ่านมาก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ คือการสนับสนุนการทำงานของภาคเอกชนเนี่ยเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะครับ จะภาคเอกชนนี่มีแต่แฮงนะครับ ทำงานเพื่อสังคมจังหวัดแป้ส่วนรวมนะครับ แต่พวกผมอะบ่มีงบประมาณ บ่มี ทำงานประสบความสำเร็จทุกๆ คนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เพื่อมีแฮงคือทำงานให้กับบ้านกับเมืองกันต่อไปฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เจ้า ขออนุญาตบันทึกภาพ ทับเลยเจ้า ท่านใดจะได้ของกลับบ้านเนี่ยเจ้า ก็ใดตี้บอกเมียว่ามาตี้นี่แล้วปรากฏว่าท่านบ่อยู่ ข้าเจ้าจะโทรไปบอกนะเจ้า ว่า โอ้ เขาจะเล่าขวัญเนาะ อันนี้เป็นนี่เลยเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระติกน้ำฮ้อน กาน้ำฮ้อนเจ้า เสียบปลั๊กปุ๊บฮ้อนปั๊บ บ่ต้องรอนะเจ้าเนาะ <laughs> ท่านที่หมายเลข 465 ค่ะ เบอร์เด่นใจ 426 ค่ะ 426 อ๋อ ของอะหยังก็ อีซูซุ มิตซู อะหยังสักอย่างเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะจ๋ำผู้อุปการะคุณบ่ค่อยได้เพราะว่านัก เจ้า ภาพเลยเจ้า กรุณาว่าคนๆ หน่อยค่ะท่านคะ กรุณาคนกะลัวกะลัว อ๋อ เดี๋ยวก่อน แถมสามนี่กำลังใส่
ของท่านผู้การ
อ๋อ อ๋อค่ะกราบสวัสดีท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ค่ะ อ๋อ ของท่านผู้การ บ่ตันตี้ซอยสักกำ อันนั้นใส่ไปแล้ว อ๋อ อันนั้นน่ะ เอาละ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวก่อน รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ 518 คนแท้ๆ นะคะ คนแท้ๆ เลย คนแท้ๆ เลย ตอนนี้เลข 2 มาแล้วค่ะ ใครถือเลข 2 ไว้ค่ะ โปรดดีใจกับพี่ด้วยนะคะ 227 ค่ะ 227 นับหนึ่ง อ๋อ ช่อแฮค่ะ เรียนเชิญค่ะ ช่อแฮค่ะ หนูใจเต้นหมดเลย เบอร์เดียวจ้า จ้า คนแท้ๆ นะคะท่าน ค่ะ คนแท้ๆ เลยค่ะ เพราะว่าคนที่ไม่ได้เขาก็หาว่าจะไม่คนนะคะ เลข 3 ได้แล้วเจ้า ท่านมาชุบชีวิตหื้อกลุ่มหมายเลข 3 จ้ะ เจ้าท่าน เอาเลิกๆ ค่ะท่าน คน คน คนนะคะ เพราะว่าคนไม่ได้เขาก็จ่มนะคะ ว่าคนไม่ถึงเขานะคะ ที่จริงหนูว่าชะตาเขาไม่ถึงมากกว่านะคะ เขาก็เลยจะจ่มนะคะ ว่าเขาไม่ได้ สอง บ่ใจ้ 528 ค่ะ เอาเต็มที่เลยนะเจ้า รอบแรกจะเป็นการเปิดฟลอร์รำวงก่อนนะเจ้า จะเรียนเชิญทุกท่านขึ้นมารำวงด้วยกันนะเนาะ รอบแรกรำถวายเจ้าที่ เปิดฟลอร์รำวงก่อนเลยนะเจ้าเนาะ เรียนเชิญนะเจ้า รับด้านหลังได้นะเจ้า ช่วงนี้รำวงพบกับนิวขุนแผนค่ะ รอบแรกรำถวายเจ้าที่ โอ้ย ลายยังมาม้อไปใจ๋น้อย หมอกป๋าบอกใครนะ
กับนางรำสวยๆ จากจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เลยนะครับผม กับพี่ชายหน่อยสิ แล้วก็รับจะดี เมื่อเรียกผ่านแดนใจเดียว ก็ยืนเสียว ให้ มันได้นั่นเองอยากให้คู่มาครอง คุยเอ้ยรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจใครรอ รอข่าวมาจากสาวมาเรียกร้องฉันไอ้ยุงไอ้หนุ่มทุกสักคนเอาไว้เป็นเพื่อนกับคนเมื่อยามทุกข์ใจ จงการนึกว่าสติเอาไว้ จงการนึกว่าสติเอาไว้ เรียนจบชั้นมปลายก็จะมาไกลไม่ได้เจอกัน ติดตามชิงช้าสวรรค์ ดูเธอผ่านหน้าจอทีวี น้องสาวม.3ตอนนี้จะเป็นสาวแดนเซอร์ม.4ส่งแต่จอทีวี อดีตรุ่นพี่คนนี้คิดถึงเธอ ที่ไม่ธรรมดาเลยครับผม นักร้องก็รอรักเหมือนกันรอกี่ปีแล้ว หลายปีแล้วเราแบบรักขโมย
รถป้ายทะเบียนกไก่งองู1507แพร่รถป้ายทะเบียนกไก่งองู1507แพร่